สาวคนดังกลับมาโสดแล้ว หากย้อนกลับไปถึงดราม่าร้อนระอุทั่วโซเชียล จากกรณีของระหว่างดาราสาวสวยชื่อธัญญาธัญเรศ กับเน็ตไอดอลสาวอิงอิง อิงณภัสร์อดีตผู้ดูแลเป็กสัญชัย เหตุเกิดจากที่อีกฝ่ายเข้ามาวุ่นวายกับลูกสาวสุดที่รักจนทำให้ธัญญาที่เคยเตือนก่อนหน้านี้หลายครั้งแล้วไม่สามารถอยู่เฉยได้ และต้องออกมาปกป้องลูกสาวของตัวเองที่รักมากๆ ในตอนนั้นก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเดือดจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียว งานนี้อิงอิงเองก็ไม่ว่าจะออกมาเคลื่อนไหวอะไรก็แล้วแต่ก็มักจะโดนชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อยู่เสมอ เจ้าตัวเองก็สุดจะทนจะได้มีการฟ้องร้องดำเนินคดีกับชาวเน็ต ที่เข้ามาต่อว่าเธอกันแบบเสียหายหายๆและบอกเลยค่ะว่าเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็ได้จบลงไปแล้วทั้งธัญญาและอิงอิงเองก็ต่างคนต่างอยู่ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาว่าอิงอิงมีหนุ่มคนใหม่เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งซุ่มคุยกันประมาณได้ 6 เดือน แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองกลางเงินกลางทองลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมบอกว่ารู้เรื่องจริงทำช็อกอีกแล้วท่ามกลางขาเผือกกันเถียงกันสนั่นสื่อถึงใครก่อนที่จะลบออกไป ล่าสุดอิงอิงก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวรายการ A Pop Today เผยว่าตอนที่โพสต์รูปดังกล่าวนั้นตนเองอยู่ในอารมณ์โกรธจัด จึงอาจจะไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีก่อน เมื่อควบคุมอารมณ์ได้จึงได้ลบโพสต์นั้นทิ้งไป ถามว่าเกิดอะไรขึ้น คนก็ได้ตอบแค่ว่ามีบางอย่างที่ทำให้ตนต้องยุติความสัมพันธ์กับชายคนล่าสุด ที่เคยคุยกัน เปิดใจว่าคุยกับคนใหม่แล้ว โดยสถานะตอนนี้ของตนก็คือกลับมาโสดอีกครั้ง โดยอิงอิงได้เผยว่าหลังจากตอนนี้จะคุยกับใครคงจะยากขึ้น เพราะว่ากำแพงจะสูงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากสถานการณ์ครั้งเก่าแล้วก็ครั้งล่าสุดที่มันหนักมากๆ ซึ่งตนเองก็อยากจะลบภาพเก่า และพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นว่าจริงๆ แล้วตนไม่ใช่คนอย่างนั้น โดยจากนี้ตนจะพยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เพราะว่าไม่อยากพลาดในการเลือกคนเข้ามาในชีวิตอีก เชื่อว่าอิงอิงยังคงโสดได้อีกไม่นาน เพราะว่านับวันเจ้าตัวเองก็สวยและแซ่บขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวหนุ่มๆคนไหนเห็นก็ต่างพากันใจละลาย แต่ยิ่งโสดก็ยิ่งแซ่บนะจ๊ะจะบอกให้